สวัสดีครับชาวลาวพัฒนานะครับครับต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาแล้วครับประจำวันที่ 22 เดือน 5 2567 นะครับ ครับมาตามกันต่อนะครับเพื่อนๆครับ มาเริ่มกันที่ตัวเด่นเลยนะครับ ครับ เด่นวันที่ 22 นี้นะครับพี่น้อยให้เด่นนะครับ ก็คือ 6 7 นะครับผม ครับมาดูชุดจับคู่กันนะครับ จับคู่ก็จะมีครับ เริ่มกันที่ 68 นะครับผม 69 แล้วก็ 60 นะครับ 7 ก็จะเป็น ครับ 78 นะครับ 79 แล้วก็ 70 นะครับผม ครับ ตามนี้เลยนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับผมประจำวันที่ 22 เดือน 5 นะครับที่แน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆครับชอบผลงานกดติดตามไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านครับครับสวัสดีครับ